สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างลายน้ำนะครับใน Excel นะครับด้วยการแทรกเข้าไปเป็น หัวกระดาษทำยังไงนะครับ เพราะว่าตอนทำคลิปนะครับนะตอนแรกก็แทรกลายน้ำนะครับโดยการ แทรกเป็นภาพรูปภาพพื้นหลังปรากฏว่าเวลาไปพิมพ์แล้วมันไม่ออกนะครับนะ มันไม่มีลายน้ำออกไปนะครับ ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปสร้างนะครับนะไปสร้าง รูปภาพลายน้ำนะครับนะที่เป็นเอกลักษณ์ของเราขึ้นมาก่อนนะครับนะผมจะใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับในการ สร้างรูปภาพนะครับที่เป็น เป็นลายน้ำนะครับของตัวเองนะครับหรือท่านอาจจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับเช่นโปรแกรม Paint โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับที่สามารถที่จะสร้างเป็น รูปภาพได้นะครับนะผมใช้เป็น PowerPoint นะครับนะคลิกเข้ามานะครับเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ จะทำให้ดูก่อนนะครับนะ ก็ไปไฟล์นะครับนะไฟล์แล้วก็ไปเลือกใหม่นะครับนะไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปตรงเอกสารการนำเสนอเปล่านะครับนะสร้างเอกสารขึ้นมานะครับ แล้วก็ไป ตรงการออกแบบนะครับ นะเราจะไปสร้าง ไฟล์รูปภาพขนาด เอ สี่ นะครับนะก็ไปเลือกตรงขนาดสไลด์นะครับ แล้วก็ไปเลือกตรง ขนาดสไลด์แบบกำหนดเองตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับนะขนาดของสไลด์นะครับให้มันเป็นขนาด เอ สี่ นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นแนวตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตกลงนะครับนะ ตรงนี้ก็ให้เลือกเป็นขยายใหญ่สุดนะครับ ก็ คลิกตัวนี้นะครับขยายใหญ่สุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับก็จะให้ท่านนะครับนะใส่ชื่อเข้าไปนะครับตรงนี้หากเราไม่ต้องการนะครับก็สามารถที่จะลบออกได้นะครับคลิกแล้วก็ลบออกนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์นะครับนะข้อความนะครับผมจะใช้เป็น ลายน้ำแบบข้อความนะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ท่านก็จัดนะครับนะจัด format นะครับนะ มาตรงหน้าแรกนะครับนะอาจจะทำให้มันเป็น ตัวหนาอย่างเงี้ยนะครับ หรือเลือกฟอนต์เลือกอะไรก็แล้วแต่นะครับนะสามารถปรับได้หมดนะครับ เลือกเลือกได้นะครับนะก็ปรับแต่งเอานะครับ ไม่ไปละนะ ตรงนี้ก็ พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับท่านก็ปรับนะครับนะปรับตัว หนังสือนะครับนะให้มันออกสีจางๆหน่อยนะครับมาตรงหน้าแรกนะครับ แล้วก็ปรับตัวหนังสือมันเป็นสีออกจางๆหน่อยนะครับนะเพราะว่าเวลาไปไปแทรกเป็นลายน้ำนะครับถ้ามันเข้มนะครับนะมันจะอาจจะไปทับ ทับตัวหนังสือในเอกสารของเรานะครับก็ปรับเป็นตัวจางๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับหมุนได้นะครับนะปรับหมุนได้นะครับ หากท่านต้องการที่จะใส่รูปภาพพวกโลโก้นะครับของบริษัทของอะไรเข้ามานะครับก็มาตรงเมนูแทรกนะครับตรงนี้นะครับ แทรกรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพจากอุปกรณ์นี้นะครับนะที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ เราก็ต้องมีไฟล์รูปภาพของเราก่อนนะครับผมจะเอาภาพนี้นะครับเข้ามานะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับก็ ทำการปรับหมุนนะครับอาจจะหมุนนะครับก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ สีมันอาจจะเข้มหน่อยนะครับนะเราก็ปรับให้มันเป็นสีจางนะครับนะ เมื่อคลิกตรงรูปภาพนะครับมันจะมีเมนูรูปแบบรูปภาพขึ้นมานะครับก็คลิกตัวนี้นะครับ นะแล้วก็ไปเลือกตรงความโปร่งใสนะครับของภาพนะครับคลิกลงไปนะครับมันก็จะมีความโปร่งใสให้เลือกนะครับหลายๆหลายๆแบบนะครับ ผมอาจจะเอาแบบโปร่งใสขนาดนี้นะครับนะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับของเราก็คือการเซฟไฟล์นะครับที่เรามีนะครับที่จะทำเป็นลายน้ำนะครับเป็นไฟล์รูปภาพนะครับก็ไปตรงเมนูไฟล์นะครับ ไฟล์ บันทึกเป็นนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะเซฟไว้บนเดสก์ท็อปนะครับก็คลิกตรงเดสก์ท็อปนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกเป็น file type นะครับมาเลือก file type ก็คือชนิดของไฟล์นะครับมันก็จะมีไฟล์รูปภาพนะครับก็ก็สามารถจะเลือกเป็น เจ พี จี ก็ได้ GIF ก็ได้นะครับนะหรือเป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ ผมจะเซฟเป็นไฟล์ เจ พี จี นะครับนะคลิกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อชื่อก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับก็เปลี่ยนเอานะครับนะนามสกุลของไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ เจ พี จี นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก คลิกบันทึกนะครับต่อไปนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เลือกเป็นสไลด์นี้เท่านั้นนะครับ นะ ทีนี้ลองย่อลงนะครับ ตัวนี้ผมปิดไปนะครับไม่บันทึก ก็จะได้ไฟล์รูปภาพขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ นะ เมื่อเปิดเข้าไปดูนะครับก็จะเป็นไฟล์ ผมเปิดโปรแกรมนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ลายน้ำนะครับที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้การแทรกลายน้ำเข้าไปนะครับทำยังไงนะครับก็ให้ท่านไปเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมานะครับ Excel ขึ้นมา พอดีผมเปิดอันเก่าไว้นะครับ ไปที่เมนูนะครับเปิดเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมานะครับ ไปที่เมนู แทรกตรงนี้นะครับ แทรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกตรง ข้อความนะครับตรงนี้นะครับตรงข้อความนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะครับ คลิกตัวนี้เข้าไปนะครับ อ พอเปิดเข้ามาแรกๆนะครับ มันอาจจะเป็นว่างๆอยู่ลักษณะนี้นะครับ ท่านก็เลือกไปเลือกตรงรูปภาพนะครับ รูปภาพคลิกเข้าไปนะครับ พอดีมันเป็นอันเก่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผม ผมปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับลองดูนะครับ ไม่บันทึก เราเปิด Excel ขึ้นมาใหม่นะครับนะเปิด Excel ขึ้นมาใหม่ เปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้จะแทรกเข้าไปนะครับ ก็ไปตรงเมนูแทรกนะครับแทรก แล้วก็ไปตรงข้อความนะครับ เราจะแทรก หัวกระดาษเข้าไปนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราเข้ามาใส่หัวกระดาษ ซ้ายกลางล่างนะครับ ผมจะแทรกเข้าไปตรงกลางเลยนะครับ เราจะแทรกรูปภาพนะครับ เข้าไปตรงหัวกระดาษนะครับ ก็ไปเลือกตรงรูปภาพนะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์นะครับ ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ จากไฟล์นะครับ ไฟล์ผมเซฟไว้บนเดสก์ท็อปนะครับ ก็คลิกไปตรงเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ไปตรง ไฟล์นะครับลายน้ำที่เราทำขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับ ไฟล์รูปภาพนะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็เลือกแทรกเข้าไปนะครับ แทรกเข้าไป มันจะมีคำว่า and รูปภาพเข้ามานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะเวลาการแทรกนะครับนะท่านก็คลิกตรงที่ว่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับนะ จะสังเกตว่าไฟล์รูปภาพที่เราเข้ามาอ่าเข้ามานะครับ มันก็จะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จะเป็นไฟล์ลายน้ำนะครับ ไปทั้งเอกสารที่เรามีนะครับ ทีนี้เวลาท่านจะพิมพ์นะครับ ลองทดสอบดูว่ามัน มันเวลาพิมพ์มันจะออกไปไหมนะครับ ก็ไปตรงไฟล์นะครับนะลองพิมพ์นะครับดูนะครับ อ่ามันก็จะมีลายน้ำออกมาด้วยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่ดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับ มันอาจจะไม่มี ตรงเวลาเราจะพิมพ์แล้วมันไม่ออกมาด้วยนะครับ ก็ลองลองวิธีนี้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ